If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
สวัสดีทุกคนเลยนะวันนี้กับเกม One Piece Fighting Path นะวันนี้กับการสุ่มหาตัวละครโซโลนะฮะเอาเป็นโซโลร่าง2เนาะเป็นโซโลร่างอาชูร่านั่นเองนะ ก็นี่เป็น ID รีนะที่ผมรีมาเมื่อกี้นะครับซึ่ง มีตัวอยู่111ใบครับ ไม่ต้องถามนะทำไมมีตัวเยอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือดีผมรีไว้ตั้งแต่ตอนมีฮอกมาแต่ผมก็ไม่ได้เข้ามาเลยนะ พอเข้ามารับของเสร็จมันก็ได้ตัวมาเทียบเลยนะทุกคน นะผมรับของเสร็จมันก็มี ตัวให้แล้วนะฮะ เข้าไปเริ่มสุ่มกันเลยครับ วงกลมก็พอวงกลมก็พอครับ วงกลมก็พอนะวงกลมก็พอเราไม่ต้องเรียกจะได้ไหมเนาะ
俺の名
โอเคครับก็ผลประกอบการคือเกลือครับรอบแรก จะต่อกันเลยครับปึ๊บ อาชูร่าใช่ไหม9แขน9แขน9ใช่ไหม9ไม่ใช่ดิอาชูร่ามีกี่แขนวะ2แขนเอ้ยมี6 6 6 6ไม่ใช่6 6บวก3ได้9ใช่ใช่6แขนใช่ไหม ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ว่าต่อไม่ได้ครับน่าจะบักช่างแม่งละ <laughs> มันกินไม่ขึ้นอ่ะ โอเคครับครั้งที่2ก็ยังเกลืออยู่นะครับจับต่อเลยปุ๊บ เน็ตไปแล้วเน็ตไปแล้วเอาตอนฟันก่อนเอาตอนฟันรอฟัน วาดซูรูใช่ไหมวาดดาบอะไรวะดาบ ไปดึบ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 นี่ศิลปะ ขั้นสุด ไม่ได้เลยคนไม่ได้เลยโคตรเกลือแหละ ดูดิ โผล่มาเป็นฟ็อกซี่ ชิร้อยจังโก้ใช่ไหมจังโก้ โอเคทุกคนนะได้เป็นซันจิครับก็ยังไม่ได้เลยนะฮะ รอตอนฟันเรือขาดก่อนแล้วกัน ผมจะว่าเป็นทาชิไม่ใช่ทาชิดิคุยนะคุยนะ คุยนะเป็นผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงผมสั้นผมสั้นผมสั้น ผมสั้นแล้วก็มีตานะมีตามีตา จมูกปาก ถือดาบฝั่งไหนวะคุยนะถาดข้างนี้มั้ง ดาบครับดาบใช้ดาบชึบชึบจึ๊บจึ๊บนี่ คุยนะ ได้ไหมทุกคนที่ว่าได้ไหม
世間がどう言おうと勝手だが、俺は後悔するようなことはやっちゃいねえ。
ออกมาไปที่แล้ว ออกมาไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็ได้แล้ว ข้ามแม่งเลยนะ ได้เป็นเปรามี่ไปด้วยครับลีก โอเคทุกคนคลิปนี้ไม่น่าจะมีแล้วแหละก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยผมไปละบ๊ายบาย